ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SABPARODKUNG Podcast ค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SABPARODKUNG Podcast ครับ ใน episode นี้เนื้อหาของเรายังอยู่ที่ประเทศจีนกันอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่หลายคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี นั่นคือไซอิ๋วแต่เราจะไม่ได้มาเล่าแค่นิทานสนุกๆนะครับ เราจะพาไปสำรวจลึกลงไปถึงตัวตนจริงของพระเถระผู้เป็นแรงบันดาลใจของเรื่องนี้ แล้วก็เอ่อความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่นี้กันครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือเรื่องของพระถังซัมจั๋งกับไซอิ๋วเนี่ย มันมีความน่าสนใจซ้อนกันอยู่หลายชั้นมาก ทั้งในแง่วรรณกรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็เอ่อปรัชญาศาสนาด้วย ซึ่งพอมาดูเรื่องเล่ากับเรื่องจริงเนี่ยโห มีความแตกต่างที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
งั้นเราเริ่มจากที่คุ้นเคยกันก่อนเลยนะครับ ตัววรรณกรรมไซอิ๋วนี่แหละ ก็ถือเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดวรรณกรรมคลาสสิกของจีนเลยเนาะร่วมกับสามก๊ก ความฝันในหอแดง วีรบุรุษเขาเหลียงซัน
ใช่ค่ะ แต่งโดยอูเฉิงเอินสมัยราชวงศ์หมิง ประมาณแบบคศหนึ่งห้าเก้าศูนย์
โอ้โห นี่คือเกือบพันปีเลยนะ หลังจากการเดินทางจริง ๆ ของพระถังซัมจั๋ง
ใช่ค่ะ นานมาก เนื้อเรื่องหลักๆ ก็คือการเดินทางของพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปหรืออินเดีย
ครับ พร้อมจับศิษย์ที่เป็นปีศาจสามตน แล้วก็มีม้ามังกรด้วย
ค่ะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวละครหลักๆ ในนิยายแบบเร็วๆ นิดนึงนะคะ เผื่อบางท่านอาจจะลืมไปบ้าง ก็จะมีพระถังซัมจั๋งในนิยายนะคะ ท่านจะเป็นเหมือนเอ่อพระผู้มีบุญมาเกิด ชื่อจินฉานจื่อลอยน้ำมาอย่างนี้
อ๋อ ใช่ใช่ มีตำนานว่าลอยน้ำมา
ค่ะ แล้วก็ได้ฮ่องเต้ถังไท่จงรับเป็นน้องบุญธรรมเลยนะ ในเรื่องเนี้ยท่านจะดูแบบซื่อๆ ใจดี มองโลกในแง่ดีมาก
จนบางทีก็โดนปีศาจหลอกง่ายไปหน่อยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเชื่อว่าใครกินเนื้อท่านแล้วจะอายุยืน
ตัวเอกอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่งหงคงหรือเฮ่งเจีย
อ่ะใช่เลยค่ะ หัวคงนี่เกิดจากหินวิเศษเลยนะ เรียนวิชาแปลงกายได้ เจ็ดสิบสอง อย่าง มีกระบองทองเป็นอาวุธคู่ใจ
ครับ เคยอาละวาดสวรรค์สะป่วนเลย จนโดนจับขังไว้ ห้าร้อย ปี
อืมค่ะ ภายหลังก็ได้มาเป็นศิษย์เอกคอยปกป้องพระถังซัมจั๋ง เป็นลิงที่แบบมีไหวพริบดี กล้าหาญภักดีนะ แต่ก็สนสุด
ครับ สุดท้ายก็ได้บรรลุเป็นยุทธชัยพุทธะ
ๆ ค่ะ ส่วนอีกคนก็ตือโป๊ยกาย
เจ้าหมูนี่เอง
ใช่ค่ะ เดิมเป็นแม่ทัพเทียนเผิงดวนสวรรค์ แต่ทำผิดเรื่องชู้สาวก็เลยถูกสาปให้เกิดเป็นปีศาจหมู อาวุธเป็นคราดเก้าซี่
ครับ นิสัยก็จะแบบตะกละขี้เกียจหน่อย
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายก็ได้เป็นพุทธพิธีทูตนะคะ
แล้วก็มีสัวเจิง
ซัวเจิงนี่เดิมก็เป็นขุนพลบนสวรรค์เหมือนกันค่ะ แต่ทำถ้วยหยกแตก เลยโดนเนรเทศมาเป็นปีศาจในแม่น้ำหลิวซาเหอ อาวุธเป็นพลั่วพระธรรม
character จะดูนิ่ง ๆ ขรึม ๆ หน่อยนะครับ
ค่ะ ดูสุขุม ซื่อสัตย์ สุดท้ายก็ได้เป็นอรหันต์ร่างทอง
แล้วก็ตัวสุดท้ายม้ามังกรขาว
อ่า ใช่ค่ะ ม้าที่พระถังขี่ จริง ๆ คือโอรสพญานาคทำผิดเหมือนกัน เจ้าแม่กวนอิมเลยช่วยไว้ ให้แปลงเป็นม้าพาหนะ สุดท้ายก็ได้เป็นม้ามังกรสวรรค์แปดเหล่าค่ะ
โห ตัวละครนี่เยอะแล้วก็มีเบื้องหลังน่าสนใจทุกคนเลยนะครับ การเดินทางนี้ก็ยาวนานถึง สิบสี่ ปีเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเจออุปสรรค แปดสิบเอ็ด ประการตามท้องเรื่อง
นี่น่าเรื่องมันถึงได้สนุก น่าติดตามมาก โดยเฉพาะเด็กๆนี่ชอบกันมากเลย
จริงค่ะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนึงเนี่ยไซอิ๋วไม่ใช่แค่นิยายแฟนตาซีผจญภัยธรรมดานะคะ
อืม ยังไงครับ
คือมันเป็นวรรณกรรมที่ใช้สัญลักษณ์ เล่าเรื่องแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาเลยค่ะ
อ๋อ หมายถึงการเดินทางไปไซทีหรือชมพูทวีปเนี่ย จริง ๆ คือสัญลักษณ์ของการเดินทางไปสู่
นิพพานค่ะ
นิพพาน
ใช่ค่ะ ส่วนตัวละครแต่ละตัวก็มีความหมายแฝงหมดเลย อย่างพระถังซัมจั๋งเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนของศรัทธา
ครับ แล้วงอคง
งอคงก็คือปัญญาที่ว่องไว รู้ทัน
ตือป้อยก่าย
ก็คงเป็นเรื่องกิเลสตัณหา ก็คือ
ศีลค่ะ ที่ต้องคอยควบคุมดูแล
อ๋อ ศีลส่วนซัวเจ๋งที่นิ่ง ๆ ครึมๆ ก็คือ
สมาธิค่ะ ความมั่นคง แน่วแน่
แล้วม้าล่ะครับ ม้าที่เดินทางตลอด
มาก็คือวิริยะค่ะ ความเพียรพยายาม
โอ้โห ครบองค์ประกอบเลย แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมที่คอยช่วยตลอดทางอันนี้คือ เมตตาค่ะ ส่วนองค์พระยูไลหรือพระพุทธเจ้าก็คือสัญลักษณ์ของธรรมชาติแห่งพุทธะ หรือความจริงสูงสุด
เข้าใจเลยครับ แล้วพวกอุปสรรคปีศาจต่างๆ ที่เจอระหว่างทางแหละครับ
อันนั้นก็คือตัวแทนของกิเลสต่างๆ นานาที่เราต้องเจอในการปฏิบัติธรรมนั่นแหละค่ะ ความโลภ ความโกรธ ความหลง อุปสรรคในใจเรานี่เอง
มีฉากไหนในเรื่องที่ใช้สัญลักษณ์ได้ชัดๆบ้างไหมครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
มีค่ะมีฉากดัง ๆ เลย ตอนที่โง่คงคิดว่าตัวเองเก่งมาก ตีลังกาแป๊บเดียวไปถึงสุดขอบโลกได้
อ๋อจำได้ครับ ตอนนั้นเหาะไปไกลมาก ไปเจอเสาห้าต้นเลย เขียนชื่อไว้
ใช่ค่ะ แต่พอกลับมากลับพบว่าตัวเองตีลังกาอยู่บนฝ่ามือพระยุไลเท่านั้นเอง เสาห้าต้นที่ว่าก็คือนิ้วมือของพระองค์
โห
ซึ่งฝ่ามือพายุไลหรือธรรมชาติแห่งพุทธะเนี่ยก็มี ห้า นิ้ว ซึ่งมักจะตีความกันว่าแทนขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ
องค์ประกอบของชีวิตตามหลักพุทธ
ถูกต้องค่ะ ฉากนี้ก็เลยเหมือนจะบอกว่า แค่มีปัญญาอย่างเดียว หรือมีฤทธิเดชมากแค่ไหน ก็ยังหนีไม่พ้นกรอบของสังสารวัฏหรือขันธ์ห้านี้ไปได้ การจะหลุดพ้นได้เนี่ยต้องอาศัยองค์ธรรมอื่นๆ ครบเลย ทั้งศรัทธา ศีล สมาธิ วิริยะต้องไปด้วยกัน
แล้วที่พระถังซัมจั๋งกับโง่คงทะเลาะกันบ่อยๆล่ะครับ อันนี้มีความหมายแฝงไหม
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก มันสะท้อนความขัดแย้งระหว่างศรัทธากับปัญญา ที่อาจจะเกิดขึ้นในใจเราได้
ยังไงครับ
คือปัญญาหรือหง่อคงเนี่ยมองเห็นความจริง มองทะลุร่างแปลงของปีศาจได้ ว่านี่คือภัยอันตรายนะ แต่ศรัทธาหรือพระถังเนี่ย ถ้าศรัทธาแบบไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่พิจารณาให้ดี ก็อาจจะถูกกิเลสหรือปีศาจในร่างแปลงหลอกได้ง่าย
อ๋อ เหมือนตอนที่พระถังไม่เชื่อหงอคง แล้วหงอคงน้อยใจหนีไป
ๆ ใช่ค่ะ แล้วพอให้โป๊ยก่ายหรือศีลนำทางแทน มักจะจบลงที่โดนปีศาจจับตัวไป
จริงด้วย
มันก็เหมือนจะบอกว่าศรัทธาที่ขาดปัญญา หรือแม้แต่ศีลที่ไม่มีปัญญากำกับเนี่ย ก็อาจจะพาเราหลงทางได้เหมือนกัน การเดินทางจะสำเร็จต้องมีสมดุลของทุกอย่าง
โอ้โห น่าสนใจมากเลยครับ ทำให้มองไซอิ๋วในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยจริงๆ โอเคครับ ทีนี้เราลองขยับมาดูเรื่องจริงกันบ้าง พระถังซัมจั๋งเนี่ยท่านมีตัวตนจริง ๆ ใช่ไหมครับ
มีจริงแน่นอนค่ะ ท่านคือพระเสวียนจั้ง มีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณพศหนึ่งหนึ่งสี่สาม ถึง หนึ่งสองศูนย์เจ็ด
ก็คือสมัยราชวงศ์ถัง
ใช่ค่ะ สมัยต้นราชวงศ์ถังเลย ท่านมีชื่อเดิมว่า เฉินฮุย เป็นชาวเมืองลั่วหยาง ว่ากันว่าท่านฉลาดมาก สนใจพุทธศาสนาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ บวชเป็นเณรตั้งแต่อายุ สิบสาม เลย
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านเดินทางไปอินเดียครับ ไม่ใช่เพราะฮ่องเต้ส่งไปเหมือนในนิยายหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ อันนี้คือต่างกันมากเลย ความจริงคือท่านศึกษาพุทธศาสนาในจีน แล้วพบว่าเอ่อคัมภีร์ต่างๆ ที่แปลมาเนี่ย มันยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่ไม่สมบูรณ์
อืม ครับ
แล้วแต่ละสำนักก็ตีความต่างกันไป ท่านก็เลยมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะไปศึกษาต้นฉบับที่เป็นภาษาสันสกฤตที่อินเดียด้วยตัวเองเลย โดยเฉพาะคัมภีร์ในสำนักโยคาจาระ ที่ท่านสนใจเป็นพิเศษนะคะ
แล้วเรื่องที่ฮ่องเต้ส่งไปล่ะครับ
ที่สำคัญกว่านั้นคือ ท่านเดินทางไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางการจีนนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าตอนนั้นนะคะราชวงศ์ถังมีกฎหมายห้ามประชาชน เดินทางออกนอกด่านไปทางตะวันตก เนื่องจากมีปัญหากับพวกชนเผ่าเติร์กแถวชายแดน
แปลว่าการเดินทางของท่านนี่คือลักลอบไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการลักลอบเดินทางเสี่ยงภัยมาก ผิดกฎหมายด้วยค่ะ
โห ตรงข้ามกับในนิยายแบบสุดๆเลย และการเดินทางจริง ๆ เป็นยังไงบ้างครับลำบากหรือเปล่า
โอ้โห ลำบากมากค่ะ ท่านออกเดินทางประมาณปีพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนใหญ่คือเดินทางคนเดียวเลยนะคะ
คนเดียว
ใช่ค่ะ ผ่านเส้นทางสายไหมที่แบบทุรกันดารสุดๆ ต้องข้ามทะเลทรายโกบี ทะเลทรายทากลามากัน ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย ปีนเทือกเขาปามีร์ เทือกเขาฮินดูกุชที่สูงชันและหนาวเหน็บ
ฟังดูน่ากลัวมากเลยครับ
ค่ะ ท่านบันทึกไว้เลยว่า เจอทั้งภัยธรรมชาติโจรผู้ร้ายอดอยากเกือบตายหลายครั้งเลย
แล้วท่านผ่านไปได้ยังไงครับ ไม่มีหงอคงไม่มีใครช่วยเลย
ด้วยความมุ่งมั่น ความรู้แล้วก็ไหวพริบของท่านเองล้วนๆเลยค่ะ ท่านต้องใช้ความรู้ทางธรรมที่ท่านมี แสดงธรรมให้เจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆ ที่ผ่านไปฟัง เพื่อให้เขาศรัทธา แล้วก็อำนวยความสะดวกให้เดินทางต่อได้
โอ้โห ต้องเก่งมากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วท่านก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมหลากหลาย ศาสนาอื่นๆ อย่างโซโรออสเตอร์ ก็ได้เจอ แล้วก็ได้เห็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาเยอะมาก อย่างเช่น พระพุทธรูปใหญ่ที่บามียันที่อัฟกานิสถานนะคะ
อ๋อ ที่ตอนนี้ถูกทำลายไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น่าเสียดายมาก บันทึกของท่านนี่เลยกลายเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญเลยค่ะ พอไปถึงอินเดีย ท่านก็เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยนาลันทา
นาลันทา นี่คือสุดยอดมหาวิทยาลัยสงฆ์ในยุคนั้นเลยนะครับ
ที่สุดเลยค่ะ เป็นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่มาก ท่านอยู่ที่นั่นหลายปีเลยนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ปีแล้วแต่แหล่งข้อมูล ท่านศึกษาภาษาสันสกฤต ตรรกวิทยา แล้วก็พุทธปรัชญาสายโยคาจารย์ กับพระศีลภัทรเถระ จนแตกฉานมากๆ
และเห็นว่าท่านเก่งจนเป็นที่ยอมรับในอินเดียเลย
ใช่ค่ะ ได้รับการยกย่องมาก ได้รับสมญานามว่า มหายานเทวะ แล้วก็โมกขเทวะด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือที่นาลันทานี่แหละ ท่านได้รับการถวายสมณศักดิ์เป็นตรีปิฎกาจารย์
ตรีปิฎกาจารย์ อาจารย์ผู้แตกฉานในพระไตรปิฎก
ถูกต้องค่ะ หรือภาษาจีนคือซันจ้างฝ่าซือ ซึ่งท่านเป็นพระภิกษุต่างชาติรูปเดียวในยุคนั้นเลยนะคะ ที่ได้รับเกียรตินี้
อ๋อ แล้วคำว่าถังซัมจั๋งที่เราคุ้นๆกันก็มาจากคำนี้นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ ถังก็คือราชวงศ์ถัง ซัมจั๋งก็คือซันจ้างหรือตรีปิฎกาจารย์ ก็คือหมายถึงพระตรีปิฎกาจารย์แห่งราชวงศ์ถัง เป็นการเรียกแบบให้เกียรติท่านค่ะ
สุดยอดไปเลยครับ เข้าใจที่มาของชื่อแล้ว แล้วตอนกลับมาจีนล่ะครับ หลังจากไปนานขนาดนั้น
ท่านเดินทางกลับถึงจีนในปีพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ค่ะ รวมเวลาเดินทางไปกลับแล้วก็ศึกษาอยู่ที่อินเดียเนี่ยก็ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ปี
นานมากเลยนะครับ
ค่ะ ท่านกลับมาพร้อมกับอัญเชิญพระคัมภีร์ภาษาสันสกฤตกลับมาเยอะมาก ประมาณ หกร้อย กว่าคัมภีร์เลยค่ะ แล้วก็มีพระพุทธรูปโบราณวัตถุอื่นๆอีก
คราวนี้พระเจ้าถังไท่จงฮ่องเต้องค์เดิม ท่านว่ายังไงบ้างครับ ตอนที่ท่านกลับมา
โอ้ คราวนี้กลับกันเลยค่ะ ชื่อเสียงของท่านดังไปถึงราชสำนักแล้ว พระเจ้าถังไทจงเนี่ยทรงให้การต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติมาก
เอ้า จากที่เคยห้ามออกนอกประเทศ กลายเป็นต้อนรับอย่างดี
ใช่ค่ะ ฮ่องเต้ทรงศรัทธาในความรู้ความสามารถของท่านมาก ถึงกับทรงอุปถัมภ์ให้ตั้งศูนย์แปลพระไตรปิฎกขนาดใหญ่เลย
ให้ท่านแปลคัมภีร์ที่อัญเชิญกลับมา
ถูกต้องค่ะ ท่านใช้เวลาที่เหลือในชีวิตอีกเกือบ ยี่สิบ ปี ทุ่มเทให้กับการแปลคัมภีร์จากสันสกฤตเป็นจีน ได้งานแปลออกมาเยอะมากนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบสี่ คัมภีร์ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ผูก ซึ่งงานแปลของท่านเนี่ยมีคุณภาพสูงมาก แล้วก็มีอิทธิพลอย่างใหญ่หลวงต่อพระพุทธศาสนาในจีนเลย โดยเฉพาะนิกายโยคาจารย์ ที่ท่านเป็นผู้ก่อตั้งในจีน ชื่อว่านิกายฝ่าเซียง
นอกจากงานแปลแล้วท่านทำอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ ตามคำอาราธนาของฮ่องเต้ ท่านได้เขียนบันทึกการเดินทางของท่านด้วย ชื่อว่าต้าถังซีโหโยจี้
อ๋อ จดหมายเหตุการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของมหาราชวงศ์ถัง
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่นิยายนะคะ แต่เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม ที่ละเอียดและล้ำค่ามากๆ กลายเป็นหลักฐานสำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์เอเชียกลางและอินเดียโบราณมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
โห ท่านทำคุณประโยชน์ไว้เยอะมากจริงๆ แล้วท่านมรณภาพเมื่อไหร่ครับ
ท่านมรณภาพในปีพศ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ค่ะ สิริอายุประมาณ หกสิบสอง ปี ถือการสูญเสียครั้งใหญ่ของอาณาจักรเลย มีบันทึกว่าตอนพิธีศพท่านนี้ประชาชนมาร่วมงานเป็นล้านคนเลยนะคะ
ฟังเรื่องจริงแล้วแบบทึ่งเลยครับ ชีวิตจริงของพระเสวียนจ้างนี่น่าทึ่งกว่าในนิยายอีกนะครับ ทั้งความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ และก็ความสามารถทางปัญญาของท่าน แต่ก็น่าคิดนะครับว่าทำไมในนิยายที่แต่งขึ้นทีหลังเกือบพันปี ท่านถึงกลายเป็นตัวละครที่ดูเอ่อต่างออกไปได้ขนาดนั้น ดูเป็นพระที่ใจดี ซื่อๆ ต้องคอยพึ่งพาศิษย์ตลอดเลย
นั่นสิค่ะ ก็เป็นไปได้หลายอย่างนะคะ อย่างหนึ่งคืออู่เชิงเอินผู้แต่งไซอิ๋วเนี่ย เขาคงได้แรงบันดาลใจจากบันทึกต้าถังซีโยจี้นี่แหละ เอาพวกสถานที่แปลกๆ ผู้คนหรือเหตุการณ์บางอย่างมาดัดแปลง แล้วก็เติมเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เทพเซียน ปีศาจเข้าไปเยอะๆ เพื่อให้เรื่องมันสนุกสนานน่าติดตามมากขึ้น เหมาะกับคนอ่านทั่วไป
อืม เหมือนปรับโทนเรื่องไปเลย ให้เน้นความบันเทิง แล้วก็สอดแทรกคติธรรมผ่านสัญลักษณ์แทน
ใช่ค่ะ การทำให้พระถังในนิยายดูมีศรัทธาสูง แต่เหมือนขาดความเฉียบแหลมทางโลกไปบ้างเนี่ย มันอาจจะทำให้บทบาทของศิษย์ที่เป็นตัวแทนปัญญาศีลสมาธิ มันเด่นขึ้นมา
เปิดช่องให้มีเรื่องราว มีการผจญภัย มีความขัดแย้งให้เล่าได้มากขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แม้ว่าภาพลักษณ์แบบนี้อาจจะทำให้คนรุ่นหลังเข้าใจตัวตนจริง ๆ ของพระเสวียนจั้งคลาดเคลื่อนไปบ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า วรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วนี่แหละ ที่ทำให้เรื่องราวการเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกลายเป็นตำนานอมตะ ที่คนทั่วโลกรู้จักกันดี
จริงครับ เรียกว่ามีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่อาจจะทำให้เข้าใจผิดไปบ้าง แต่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของวรรณคดีที่สามารถตีความเล่าเรื่องในมุมมองใหม่ ๆ ได้
ใช่เลยค่ะ จริงๆ แล้วทั้งเรื่องในนิยายทั้งเรื่องจริง ต่างก็ให้แง่คิดกับเราได้ทั้งคู่นะคะ นิยายไซอิ๋วก็ให้ความบันเทิง แล้วก็บทเรียนทางธรรมผ่านสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้ง
ครับ
ในขณะที่เรื่องจริงของพระเซียนจั้งก็เป็นแรงบันดาลใจชั้นดีเลย ในเรื่องความมุ่งมั่นที่จะแสวงหาความรู้ ความกล้าหาญที่จะเผชิญความลำบากแม้จะตัวคนเดียว เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ความทุ่มเทในการเผยแผ่ความรู้ที่ได้มา เพื่อประโยชน์ของคนอื่น ๆ
เป็นคุณสมบัติที่ยังสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ บางทีการที่เราได้เรียนรู้ทั้งสองส่วน ทั้งเรื่องเล่า ทั้งความจริง แล้วก็แยกแยะได้ว่าอันไหนคือตำนาน อันไหนคือข้อเท็จจริง แล้วแต่ละอย่างมันให้อะไรกับเราบ้าง ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ บางทีคุณค่าที่แท้จริง อาจจะไม่ได้อยู่แค่ว่าเราจะเชื่อเรื่องแต่งหรือเชื่อเรื่องจริงมากกว่ากัน แต่อาจจะอยู่ที่ว่าเราเรียนรู้อะไรได้บ้างจากความพยายามที่อยู่เบื้องหลังทั้งสองเรื่องนี้ ทั้งความพยายามของพระเสวียนจัง ในการเดินทางจริง ๆ ที่แสนยากลำบาก กับความพยายามของผู้แต่งอูเฉิงเอินในการสร้างสรรค์เรื่องเล่าที่ส่งพลังจนยืนยงข้ามผ่านกาลเวลามาได้ขนาดนี้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับสำหรับวันนี้ก็คงได้เจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังไซอิ๋วและพระถังซัมจั๋งกันไปพอสมควรเลยนะครับ ทั้งเรื่องแต่งเรื่องจริง และความหมายที่ซ่อนอยู่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ แบบนี้กันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ